สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่สามนะครับวันที่สามแล้วนะวันนี้นะที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวัน ทุกวันนะครับออกเวลาบ่ายสามโมง สี่สิบห้านะครับของทุกวันทุกวันนะครับ จบเลยนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าอยู่นะอ่า ลาวสตาร์บ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับเด่นหนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองนะลูดวิ่งนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเป็นขั้นเป็นตอนก่อนนะสำหรับคนที่มือใหม่นะ ลูดก็คือเอาไปจับสิบเก้าหาง จากสิบเก้าหางก็คือวันหนึ่งกับสองนะครับ จดเอาก่อนนะครับ อ่าจดเอาไปนะครับ เสร็จแล้วยังอ่าตามนี้นะครับ อ่าครับขอให้ท่านโชคดีโชคดีแล้วกันนะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ